นักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนคณิตศาสตร์กับมาสเตอร์วิษณุพงศ์ที่ วี ไอ พี แมท ครับ นักเรียนหยิบชีตมาลุยต่อนักเรียนเอาละมาดูหน้านี้กันครับ ตรงนี้ก็จะเน้นพื้นที่นะสี่เหลี่ยมต่างๆเนาะสี่เหลี่ยมหลายๆสี่เหลี่ยมก็จะมีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างก็มาว่ากัน ชีตขึ้นมาแล้วนะเอาละมาลุยสี่เหลี่ยมอันแรกก่อนฮิตสุดๆเลยก็คือสี่เหลี่ยมอะไรนั่นเองจัตุรัสเก่งมากนะ นะสูตรของเขาก็คือด้านกำลังสองนะคือด้าน square นะ square ตรงนี้ นะหรือก็เขียนด้านคูณด้านนะครับ นะเขียนด้านคูณด้าน ก็คือตามตัวอย่างนะครับ นะก็ อย่างเช่น จัตุรัสก็มีด้าน สามก็นั่นแหละคูณสามคูณสามประเอิญว่า <laughs> รูปรูปไม่เห็นใช่ไหมเออวาดรูปก็ได้ นะอันนี้ก็คือมันจะเท่ากันทั้งสามสี่ด้านเนาะทุกมุมจะทำไมนั่นเองจัตุรัส นะฉากแล้วก็ด้านแต่ละด้านก็ยาวสามหมดเลย เพราะฉะนั้น area แรกก็คือนั่นแหละด้านคูณด้านไอ้สุดตรงนี้ก็เคยฝึกมาเยอะแล้วแหละ ก็ทวนอยู่แล้วไม่มีปัญหา เอาละทีนี้ไอ้จัตุรัสเนี่ยเป็นทุกคน ไอ้พื้นผ้านี่ก็เป็นทุกคนอ่าจุดนี้ก็คือทบทวนเฉยๆนักเรียนจัดไปถึงนี่เลยข้อที่สี่เลยรวดเดียวหน้านี้โอเคใช้เวลาทำไม่นานครับ นักเรียนกดจุดแล้วก็ลุยเลยครับเสร็จเลยหน้านี้นะโอเคตามสูตรง่ายสุดๆเลยก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกับพื้นผ้านี่แหละ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วมาตรวจกันนักเรียนโอเคมาดูซิว่าคำตอบตอบอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่ข้อหนึ่งครับตามสูตรเลยนักเรียนเขียนอะไรก่อนพื้นที่ใช่ไหมเขาหา area นะพื้นที่ก็เลยตอบเลยครับก็คือเจ็ดคูณอะไรเลย เจ็ด เจ็ดเลยเจ็ด เจ็ดก็คือเท่าไหร่นั่นเอง สี่สิบเก้านะครับหน่วยต้องเป็นตลสมไหมใช่ก็เป็นตลสมนะครับหรือบางคนเขียน ซี เอ็ม square ก็ได้ ก็แล้วแต่นะบางคนก็เห็นว่ามันมี ซี เอ็ม ก็อาจจะตอบเป็น สี่สิบเก้า ซี เอ็ม square อย่างเงี้ยเนาะอย่างเงี้ยเนาะก็เหมือนกันเนาะโอเคผมให้ตัวเองรัวข้ามมา มาถึงข้อที่สองตรงนี้ก็คือ แปดจุดห้า นะครับก็สบายนะครับพื้นที่ก็คือ แปดจุดห้า คูณอยู่กับ แปดจุดห้า ชมๆเลยอ่ะ <laughs> งานนี้คูณเป็นอยู่แล้วไม่สอนให้คูณเนาะเพราะว่าไอ้ทศนิยมนี่ก็คูณเป็นอยู่แล้วคูณเสร็จก็แค่ปัดจุด ก็เวลาเราคูณก็มองไม่เห็นจุดนะก็เอา แปดจุดห้า คูณ แปดจุดห้า เฉยๆหรือจะลองให้คุณดูสักข้อหนึ่งอ่ะก็ได้ลองให้คุณดูสักข้อหนึ่งเนาะจะได้มั่นใจ นะโอเคเอาละมาดู แปดจุดห้า แปดจุดห้า ก็คูณปกตินะครับ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ไม่เห็นจุดนะเวลาคูณทดไปเหมือนเดิม นะครับห้า ห้า แปด สี่สิบ สี่ สองนะครับก็ทดไปสี่ แปด ห้า สี่สิบ ทดไปอีกสองเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แปด แปด หก สี่ หก ห้า หก หกก็ใส่ลงไป ตอนนี้ก่อนจะบวกก็เติมศูนย์ให้มันเต็มนะครับตรงนี้ก็ได้ห้า สองแล้วก็ บวกกันได้เท่าไหร่นะเนี่ย สิบตัวอีกหนึ่งก็เป็น เจ็ดพัน ยี่สิบห้า เท่านั้นเองโอเคเนาะตอนนี้ก็ได้ เจ็ดพันยี่สิบห้า ถูกไหมบวกถูกไหม อืม ลืมไปนี่หกสิบแปดลืมว่าต้องบวกสี่นะทดสี่เป็นห้าสี่สิบลืมทดอันนี้ก็เลยเป็น อ่าเจ็ดสิบสองโอเคนะเจ็ดสองสองห้า แต่ว่าเวลาจุดจุดตอนไหนนักเรียน จุดเวลานับจุดก็คือเรานับตำแหน่งถูกไม่ถูกตัวนี้หนึ่ง สองก็หนึ่ง สองจุดอยู่ตรงไหนจ๊ะ จุดก็จะอยู่ตรงนี้เนาะเจ็ดสิบสอง จุดสองห้าหน่วยเป็นตลสมถูกไหมอ้าวไม่ใช่หน่วยเป็นเมตรก็เป็นตลม โอเคนะ อ่าเจ็ดสิบสองจุดสองห้าโอเคผ่านนะครับตรงนี้มาดูต่อมาข้อที่สามตัวนี้ก็สิบสองไปคูณกับสิบสองได้เลยสิบสอง สองเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สอง สองร้อยสี่สิบสี่หน่วยเป็นตลมเหมือนเดิมนะครับตลม มก็คือเมตรผ่านเลยนะมาดูผืนผ้าบ้าง ผืนผ้าก็ตามสูตรก็คือกว้างคูณกับใคร ยาวนะครับส่วนนี้โอ้โห ใครไม่คล่องนี่ไม่ได้แล้วเนาะ เอาละพื้นที่ก็คือกว้างคูณยาวก็เลยอะไรคูณกันห้าคูณใคร ห้าคูณเจ็ด เจ็ด ห้าเท่าไหร่เลย สามสิบห้าใส่หน่วยให้ฉันด้วยตลสม อันนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับโอเคปรบมือตัวเอง ขอผ่านมาด้วยความรวดเร็วครับเปิดชีทหน้าต่อมาเลยครับผม เอาละมาดูหน้าชีทต่อมาเลยครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับสองอันนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูด้านขนานเนาะโอเคเอาจัดสองข้อครับห้า หกเอาให้เสร็จ โอเคกดหยุดแล้วก็ทำห้า หกให้เสร็จครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตรวจกัน เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยตรวจกันจ้ะ โอเคตรงนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดิมนะครับตามสูตรก็คืออ่ากว้างคูณยาวไหม กว้างคูณยาวกว้างก็คือสิบเอ็ดยาวก็คือ ยี่สิบอ่าคูณกันชมๆเลยครับได้อะไรครับ นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสอง สอง ศูนย์หน่วยก็เป็นอะไรครับ ตอรอตารางนะต้องใส่ตารางอันนี้มมนะครับมมก็คือมมมมาสองอัน มิลลิเมตรนะครับหน่วยเป็นมิลลิเมตร โอเคนะตรงนี้ไม่มีปัญหาผ่านเลย ข้อหกก็เช่นกันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเป็นกว้างคูณยาวเนาะอ่าสูตรอันนี้คุ้นเคยอยู่แล้วก็จะมี ห้าจุดสอง ไปคูณอยู่กับ แปดจุดสาม เอาละงานนี้ก็ทยมหนึ่ง สอง สองตำแหน่งอีกแล้วครับท่านเวลาคูณก็ไม่เห็นจุดนะเอา ห้าจุดสอง ไปคูณ แปดจุดสาม เลยเอาละตรงนี้ ไม่คูณให้ดูแล้วนะเพราะว่าหลายคนคูณเป็นอยู่แล้วนะเมื่อกี้คูณให้ดูเพื่อปัดจุดเฉยๆตรงนี้ได้อะไรนักเรียน สี่สิบสาม จุดอะไรนั่นเอง หนึ่งหก นะครับ เพราะว่ามันมีสองตำแหน่ง อันนี้คุณเป็นอยู่แล้ว หน่วยก็อย่าลืมใส่หน่วยชั้นตารางอะไรนี่ ตารางซมนะครับ ตลสมและคือ ซี เอ็ม square ก็ได้ โอเค อันนี้ขอผ่านด้วยความรวดเร็วนะครับ พื้นที่ ผืนผ้านี่คุ้นเคยอยู่แล้ว อ่ะ มาดูพื้นที่ต่อมาครับ พื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม อ่า ด้านขนาน โอเคนะ ด้านขนานเนี่ย มันก็จะ อ่า มีด้านขนานอยู่สองคู่ คือด้านไหน ด้านนี้เห็นไหมนี่คือสัญลักษณ์ขนาน แล้วก็ด้านนี้ด้วย ด้านแนวตั้งเนี่ย ก็จะมี สูตรของมันก็คือ ฐานคูณสูงหรือสูงคูณฐาน แล้วครูครับ ฐานคือตรงไหนล่ะครับ ใช่ ฐานนี่จะอยู่ในเส้นกราฟนะครับ ตรงนี้ฐานนะ ฐานจะอยู่ในเส้นกราฟ ตรงนี้ ส่วนสูงนี่จะอยู่นอกข้างใน ในก็ได้ นอกข้างใน นี่เขาให้ข้างนอกมาแสดงว่านี่คือสูง เอาเป็นว่าฐานกับสูงมันจะทำไมกัน ตั้งฉากนะครับ นี่ตามกฎนะ ฐานจะตั้งฉาก นี่คือจะลักตั้งฉากเนาะ กับสูง เสมอ อ่า เขียนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ สัญลักษณ์นี้คือตั้งฉากนะนักเรียน ฐานจะตั้งฉากกับสูงเสมอ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่า เฮ้ย ฉากเธออยู่ตรงนี้นี่ ใช่ ฉากอยู่ตรงนี้แสดงว่าฉันคือฐาน แต่ว่าฐานต้องอยู่ในรูปนะ แต่สูงนี่อยู่ข้างในก็ได้ อยู่ข้างนอกก็ได้นะ จำไว้ โอเค เพราะฉะนั้น สูงตั้งฉากกับฐานเสมอก็สบายนะ ก็ใส่ไป สูงคือสาม ฐานคือสี่ ก็ได้สิบสอง ก็จบ เท่านั้นเอง อ่ะ มาดูข้อต่อมาข้อที่เจ็ด นักเรียนต้องหาฐานหาสูงให้เจอ เจอยัง ฐานก็คือนี่ฐานต้องอยู่ในรูป นะ สูงก็อันนี้จากกันในว่าเนี่ยคือสูงเลย โอ้ เบสิกอย่างนี้ ตามสูตรก็คือฐานคูณสูงหรือสูงคูณฐาน อ่า แล้วเขียนสลับกันก็ได้ไม่เป็นไร นะ ฐานคูณสูงไปเลย โอเค ฐานคูณสูง ฐานก็คือเจ็ด สูงก็คือห้า เห็นไหมครับ นี่คือฐานนี่คือสูง นะ เส้นที่ครูขีด ไฮไลท์ไว้เนี่ยตรงเนี้ยคือฐานกับสูงตั้งฉากกันเมื่อไหร่นั่นแหละ มันคือเขาละ เจ็ดห้าก็เป็นเท่าไหร่นั่นเอง สามสิบห้า อย่าลืมใส่หน่วยด้วย ซี เอ็ม ก็ต้องใส่ ซี เอ็ม นะจ๊ะ ใส่ภาษาไทยแล้วกันเนาะ ตลสม นะ หรือใครจะตอบเป็น ซี เอ็ม ได้ไหม ตอบอย่างนี้ก็ได้ไหม ซี เอ็ม square ได้ไหม ได้นะ หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ตลสมกับ ซี เอ็ม square ก็เหมือนกัน โอเค ง่ายได้สิอย่างนี้ โอ้ จำสูตรได้ก็สบาย อ่ะ ทำให้จบเลยหน้านี้ อ่า ถึงข้อเก้าเลยครับ คุณจุลแล้วทำเลยครับ หน้านี้แป๊บเดียว เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนัดตรวจการตอบเท่าไหร่จ้าข้อนี้ มาดูกันครับข้อที่แปด ก็หาฐานหาสูงให้เจอแล้วกัน นี่ไงชั้นคือสูง ชั้นก็ฐานละสิ ใช่ เธอคือฐาน อ้าว กล้องดื้อ <laughs> ฐานกับสูงต้องตั้งฉาก แต่บอก อ้าว แล้วไอ้ตรงนี้ไม่เห็นบอกเลย อ่ารู้แล้วนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน ด้านตรงข้ามมันจะยาวเท่ากัน อันนี้สิบห้า ตรงนี้ก็ต้องทำให้ด้วยเหมือนกัน สิบห้ามมด้วยสิ ถูกไม่ถูก เออ เพราะมันเท่ากัน โอเคนะ เพราะนั้นก็สบาย พื้นที่ของชั้นก็คือฐานคูณสูงนะ โอเค ใส่สูตรสักหน่อย ใส่สูตรสักหน่อย นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบห้านะ สูงก็คือสิบสองนะครับ นี่เลขสิบสองนะจ๊ะ เออ บางคนดูเป็นเลขเจ็ดไม่ใช่นะ สิบ สิบสองจ้ะ โอเค เบสิกเลยงานคูณกันมาและไม่ยาก สิบห้าคูณสิบสองได้เลย อันนี้ไม่คูณให้ดูนะครับ เพราะว่าเลขมันเบสิกเกิน ใช่ไหม ใครคูณไม่เป็นนี่แย่เลย สิบห้าคูณสิบสองได้เท่าไหร่นักเรียน สิบห้าคูณสิบสองมันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบสิครู ถูกต้อง ใส่หน่วยด้วยนะจ๊ะ หน่วยเป็นตาราง มม ใช่ไหม เอาใส่มมา หรือ mm square ก็ได้นะครับ ถ้าเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษก็ mm square อันนี้ก็รู้อยู่แล้วไม่ยาก อ่ะผ่านมาเลยข้อที่เก้า อันนี้เหมือนเดิมหาฐานหาสูงให้เจอ เจอยังเจอยัง ฐานอันนี้เจอฉากตรงนี้แสดงว่าฐานก็แค่นี้เลย ครับ ฐานแค่นี้ สูงก็อยู่ข้างนอกได้เห็นไหมบอกว่าสูงอยู่ข้างในข้างนอกให้ได้ โอเค เบสิก เขียนสูตรกันเล่นๆหน่อย ฐานคูณอยู่กับสูงนะ เขียนตัวย่อแบบสบายใจเฉิมเลย ฐานก็คือห้าฟุตนะครับ ตรงนี้ห้าฟุต ส่วนสูงก็จะตั้งฉากก็จะเป็นสามฟุต คำตอบก็คือสิบห้าเลยครับ ตารางฟุต โอเค โอเค หรือบางคนก็จะตอบเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ก็ เป็นสิบห้าอะไรครับ เอฟ ที square อย่างนี้ก็ได้ โอเค เบสิก ข้ามมาเลยนะครับ มีสองอันใส่วงเล็บด้วย ผ่านนะตรงนี้ เขาผ่านมาเลยครับ ดูหน้าต่อมา อ่า มาดูหน้าต่อมากันสิ หน้าต่อมา อ่า ก็อยู่ในรูปอะไรครับ รูปใหม่และรูปตรงนี้เขาเรียกว่าสูตรอะไร ขนมเปียกปูนนะครับ ขนมเปียกปูนเนี่ยมันก็ มีด้านเท่ากันสี่ด้านเลย มันเหมือนจัตุรัสเบี้ยวเนาะ เออ เหมือนจัตุรัสเบี้ยว เนี่ยทุกด้านเท่ากัน แต่ว่ามุมไม่ฉากนะ จัตุรัสเนี่ยมันจะเท่ากันทั้งสี่ด้านเหมือนกัน แต่ว่ามุมฉาก อันนี้ไม่ฉากมันเหมือนเป็นจัตุรัสเบี้ยวๆมาหน่อย กูเรียกว่าจัตุรัสเบี้ยวเบี้ยว เอาจัตุรัสเบี้ยวก็สูตรเหมือนเดิมสิครูใช่ ก็หาฐานกับสูงให้เจอกันแล้วกัน นะ อันนี้ก็คือเฮ้ยนี่ฉันขอสูงนะ เพราะฉันมีฐานนะ ฐานก็เส้นนี้สิ เห็นไหม เพราะว่าก็เหมือนรูปเมื่อกี้เลยใช่ไหมครู อ่ะใช่ ฐานสูงตั้งฉากกันนี่สามฝั่งนี้ก็สามด้วย รู้กันอยู่แล้วโอเคงั้นสูงก็คือสองฐานก็คือสามโอเคเขาเขียนสูง คูณฐานมาเซอร์เขียนฐานคูณสูงแล้วกันเร็วดี แต่ว่าเรื่องนี้จะมีอีกสองอีกสูตรหนึ่งนะมันจะมีอีกสูตรหนึ่งเออมีอีกสูตรหนึ่งด้วยล่ะ สูตรไหน นี่มีสองสูตรด้วยดูให้ดีนะเขาจะมีอยู่สองสูตร นี่คือสูตรที่หนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็นี่สูตรที่สอง โอ้โห จะจำได้ไหมล่ะครูนี่ต้องท่องสิอยากจำอยากเก่งเลขก็ต้องท่องสูตรนิดหนึ่ง นะเพราะว่า เลขมันก็ต้องมีสูตรคู่ของเขาแล้วเนาะ อ่ามาดูสูตรของชั้นก็คือผลคูณเส้นทะแยงมุม มันอยู่ตรงไหนเส้นทะแยงมุมเนี่ยจะอยู่ข้างในนักเรียนจะอยู่ข้างในนี่คือเส้นทะแยงมุมก็คือ มันจะอยู่ข้างในนี้ นี่อยู่ตรงนี้สองเส้นเนี่ยเข้าใจไหม เออเนี่ยที่ไฮไลท์ไว้เนี่ยคือเส้นเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นทะแยงมุม ทีนี้ไอ้เส้นทะแยงมุมมันกฎกฎมันมีกฎเล็กๆน้อยๆของมันด้วยนะไอ้ไอ้เปียกปูนเนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ มันตั้งฉากกัน เนี่ยเห็นไหมเห็นสัญลักษณ์ตั้งฉากไหม เนี่ยเขาเขามีสัญลักษณ์ตั้งฉากเลยนะเนี่ย คือทุกมุมเนี่ยจะตั้งฉากกันนะไอ้สี่มุมเนี่ยมันจะฉาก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 เขาเขียนฉากเดียวเป็นอันรู้กัน นะเพราะว่าทุกคนฉากด้วยโอเคไหมเออ มันจะตั้งฉาก โอเคไหมเออ ในสมบัติของมันมันจะตั้งฉาก แล้วมันยังไม่หนำใจนะรู้ป่ะนอกจากจะตั้งฉากแล้วก็ยังแบ่งครึ่ง ไอ้เส้นทะแยงมุมนี้ก็จะหารครึ่งด้วยนะไอ้เส้นนี้จะหารครึ่งตั้งแต่ฝั่งนี้ ไอ้ฝั่งนี้เราครูหารครึ่งด้วยใช่ไหมใช่หารครึ่งด้วย มีสัญลักษณ์สองขีดเท่ากัน ฝั่งนี้จะเท่าฝั่งนี้สิอย่างนี้เขาบอกเป็นเลขสี่เห็นไหมถ้าครึ่งเดียวมันจะเท่าไหร่รู้ป่ะ สองนี่ก็สองด้วยเห็นไหม แต่นี้เลขเลขอะไรเธอเห็นเลขเจ็ดนะตอนนี้เลขเจ็ดนะครับเป็นเลขเจ็ดนะไม่ใช่เลขหนึ่งนะ เออเลขเจ็ดนะนี่เลขเจ็ด โอเคนะจริงๆถ้าเราเขียนเลขเจ็ดถ้าขีดเทียนขีดกลางมันจะดูง่ายโอเคนะนั่นแหละ ก็ถ้าครึ่งหนึ่งก็ต้องเป็น สามจุดห้า สิครูใช่มันจะแบ่งครึ่งตามกฎของเขาแล้วก็แบ่งครึ่งก็ตั้งฉากกันด้วยแหละ ประมาณนี้นะโอเคมันจะมีสองสูตรนักเรียนก็ต้องดูดูว่า ข้อที่ให้มาให้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองนะครับมันจะมีอยู่สองสูตร เป็นไงท่องไหวท่องไหว โอเคไหวไหวอยู่แล้วมาลุยกันงั้นถ้าไหวก็ลองดูข้อที่สิบ ลองทำที่ข้อสิบกับสิบเอ็ด สองข้อเนาะ ทำทีละสองข้อนะครับพอเหมาะที่สุดนะ โอเคกดหยุดเลยครับสิบกับสิบเอ็ดดูซิว่าเขาให้สูตรอะไรมา กดหยุดแล้วก็ทำครับสองข้อให้สูตรไหนอ่าให้รูปให้รูปอะไรมาก็ดูให้ดีนะว่าเราจะใช้สูตรหนึ่งหรือสูตรสองดี มาลุยคำตอบกัน เอาละมาดูว่าข้อนี้ให้อะไรมา เขาไม่ให้เส้นทะแยงมุมอ่าไม่ให้ทะแยงมุมก็ใช้สูตรแรกสิ ถ้าให้ทะแยงมุมถึงจะเข้าสูตรสองแค่นั้นเองเฮ้ยอย่างนี้ก็เข้าสูตรสูงคูณฐานหรือฐานคูณสูงสิใช่ก็เอามาเส้นนิยมเอาฐานคูณสูงก่อน สลับที่ได้ไม่ได้นะไม่มีปัญหา ตรงนี้ก็เลยเฮ้ยอย่างนี้ใครคือฐานฉันละเนี่ย อ่าฐานก็ต้องอยู่ในรูปอยู่ละนี่ ใช่ไหมนี่ก็คือสูง โอเคเนาะครูครับเอาฐานอันนี้ได้ไหมครับก็ได้เพราะว่ามันเท่ากันอันนี้เท่ากัน นะอันนี้ก็หก คูณเลยเลย หกไปคูณอยู่กับสี่นะเพราะว่าเอาเส้นนี้ก็ได้เส้นนี้ก็หกไหมมันเท่ากันเห็นไหมนี่ก็หกด้วยถูกไหมถูกเออนี่ก็หกหมดละ จบเลยหกสี่ยี่สิบสี่สิครูใช่ใส่ตารางหน่วยด้วยนะ ตอนนี้หน่วย ซี เอ็ม นะครูอ่ะ ซี เอ็ม ก็ใส่ ซี เอ็ม นะ ซี เอ็ม ก็คือสมนั่นเองความหมายผ่านเลยนะแค่นี้เบสิกมาดูต่อมาข้อที่สิบเอ็ด อ้าวให้ทะแยงมุมก็ต้องนึกถึงสูตรสองสิเขียนสูตรก่อนเขียนสูตรก่อน สูตรสองคูณแล้วครับผลคูณเส้นทะแยงมุม โอเคนะเราต้องเขียนสูตรสักหน่อยสักหน่อยอ้าว ทะแยงมุมก็คือสองเส้นนี้สิครูใช่ก็คือเส้นนี้ฟืด กับเส้นนี้ นี่ไง เรารู้อยู่แล้วว่ามัน มันทำไม มันทำไมครับ มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันแล้วตั้งฉากด้วย แต่ตัวนี้ดูตัวเลขนะครับให้ สองจุดห้า มานะตัวนี้ก็ สองจุดห้า ด้วย ใช่ดูให้ดีนะเขาให้มา เขาให้มาหรือยังให้มาแล้วทั้งหมดอ่ะคือสอง เฉยๆอันนี้คือสองเฉยๆนะ อันนี้คือสองเฉยๆ อันนี้ก็คือ สองจุดห้า เฉยๆแต่ว่าตัวนี้ก็ต้องสองด้วยตัวนี้ก็ต้องเป็นสองจุดละ สองจุดห้า ด้วยโอเคงานนี้ งานนี้ก็เลยบวกกันเลยครับเพราะเส้นนี้ เส้นนี้ก็คืออะไรกันสองบวกอีกสองก็เลยเป็นเท่าไหร่ สี่นะครับตัวนี้ ส่วนไอ้เจ้านี้ก็คือ อ่า สองจุดห้า ก็บวกอีก สองจุดห้า เพราะว่าเขาให้มานะแค่นี้นะคือแค่นี้ให้มาแค่นี้โอเคไหม ตอนทั้งหมดเราก็ต้องบวกมาต่อกันเพราะมันเท่ากันตามกฎ งานนี้บวกกันก็ได้เท่าไหร่ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณที่มุมก็คือคูณ สี่คูณอยู่กับห้านั่นเอง เฮ้ยอย่างนี้ตอบเท่าไหร่ละเนี่ยครูตัดสิเชะเชะเลย นะคำตอบก็คือเท่าไหร่นั่นเองสิบนะครับหน่วยตอบสิบนะหน่วยเป็นตลสมนั่นเอง โอเคนะคราวนี้ก็จบผ่านเลยต้องดูให้ดีว่าความยาวตรงไหนนะครับ บางคนก็บอกครูครู ผมก็นึกว่า สองจุดห้า มันทั้งหมดเลยนั่นไง นี่หนูก็นึกว่ามันแค่สองเองนะครูจริงๆต้องดูให้ดีนะเพราะว่าโจทย์ต้องระวังอย่างข้อนี้เห็นไหมถ้าเขาให้ให้ทั้งหมดเขาจะโยงมาแบบลูกศรเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่าสามคือทั้งหมดนะเต็มรูปนะ เข้าใจไหมเนี่ย เหมือนตัวอย่างเห็นไหมเนี่ยเขาโยงมาสี่นะครับเขาจะมีอีกเส้นหนึ่งเห็นไหมสังเกตย่างสังเกตนะต้องสังเกตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบอกว่าเนี่ยสี่หน้าทั้งหมดนะอันนี้เจ็ดหน้าทั้งหมดเห็นไหมจะมีลูกศรกำกับ แต่ถ้าไม่มีกำกับนี่ <laughs> ระวังใช่ไหมเห็นไหมต้องระวังโอเคนะ เอาละอีกสองข้ออย่าพลาดสิบสอง สิบสามครับผม โอเคกดหยุดแล้วก็ทำให้เสร็จอีกสองข้อครับดูซิว่าเราจะเข้าสูตรไหนได้เท่านั้นเอง เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วมาตรวจกันจ้ะ เอาล่ะมาลุยกันต่อข้อที่สิบสองอือฮึ สิบสองก็บอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้เขาก็รู้แล้วว่ามันสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแน่นอนเพราะว่าไอ้ด้านนี้ก็เท่ากันหมดเลยนะเนี่ยอ่าก็เลย ให้เส้นฐานกับสูงมาก็เนี่ยคือฐานแล้วนี่ก็คือ สูงโอเคเบสิก ถ้า เจ็ดจุดห้า ชั้นก็ เจ็ดจุดห้า ด้วยนะได้เลย นะสูตรตัวนี้ก็คือฐานคูณสูงได้เลยครับ ฐานก็คือ เจ็ดจุดห้า สูงชั้นก็คือหก โอเคงานนี้ก็คูณกันธรรมดานะคุณเป็นอยู่แล้วนะ เจ็ดจุดห้า คูณหกเลยครับได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดห้า คูณหก คำตอบก็ออกมาเป็นเท่าไหร่นั่นเอง นะสี่สิบห้าใช่ไหม สี่สิบห้าจุดศูนย์ ใช่ไหมใช่ จุดศูนย์ไม่โชว์ก็ได้นักเรียนหน่วยเป็นตลอฟุตนะ ฟุตนะครับ เอฟ ที ก็คือฟุต โอเคเบสิกคราวนี้เบสิกเหลือเกิน ผ่านนะมาดูข้อที่สิบสาม อ่าอันนี้ก็ให้ทะแยงมุมมาเนี่ยก็ต้องเขียนสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ผลคูณ นะเส้น นักเรียนฝึกเขียนสูตรก่อนนะใครไม่เขียนสูตรตอนนี้ไม่ได้นะต้องเขียนนะครับเวลาสอบจริงอ่ะต้องฝึกเขียน ทำไมให้ฝึกเขียนล่ะก็ได้ท่องได้ไงเออนี่บางคนเขียนแต่ตัวเลขไม่ได้ ผลคูณทะแยงมุมเห็นไหมครับก็มีเส้นกำกับแล้วนี่โอ้ยสบายอย่างนี้ก็เอาใครคูณใครเลย สามคูณกับสิบสองได้เลย ครูครับเอาสิบสองขึ้นก่อนสามได้ไหมครับอ้าวได้สิใช่ไหมเพราะว่ามันคูณกันสลับที่ได้แต่ว่าขอตัดหน่อยละกัน นะเลขสองตัดได้ต้องตัดนะคำตอบก็คือสิบแปดเลยนะอันนี้ง่ายเลยหก สาม สิบแปดหน่วยเป็นอะไรนี่เมตรนี่ครูโอเค นะครับก็ใส่ m square เลยก็ได้ โอเคเบสิกปมให้ตัวเองรัว เข้าใจแล้วนะก็ต้องดูให้ดีแหละอ่ามา สูตรมีกี่สูตรแล้วเนี่ยสี่สูตรแล้วใช่ไหม สี่สูตรแล้วโอ้แป๊บเดียว สูตรแรกก็คืออะไรนะ จัตุรัสใช่ไหม จัตุรัสก็คืออะไร ด้านคูณด้านนะด้านคูณด้านจัตุรัสด้านคูณด้านนะตรงนี้ก็คือด้านคูณด้าน ใช่ไหมตามสูตร ด้านคูณด้าน ด้านคูณด้าน โอเคต่อมากว้างคูณอะไร กว้างคูณยาวนั่นคืออะไร ผืนผ้าโอเคนะสูตรสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็กว้างคูณยาว ต่อมาสี่เหลี่ยมด้านขนานก็มีฐานคูณสูงก็เหมือนสูตรเมื่อกี้สี่เหลี่ยมด้านขนานสี่เหลี่ยมด้านขนานมันก็คือรูปอะไรรู้ป่ะ ผืนผ้าแต่มันเบี้ยวเนี่ยเหมือนเหมือนด้านตรงข้ามเท่ากันเนาะ แต่มันเป็นผืนผ้าเบี้ยวก็เรียกว่า ด้านขนาน ไอ้เรื่องต่อมาก็คือเรื่องอะไรที่เรียนตรงเมื่อกี้ ก็ขนมเปียกปูนเปียกปูนก็คืออะไร จัตุรัสเบี้ยวเออจัตุรัสเบี้ยวเนาะมันทุกด้านเท่ากันแต่มันไม่ฉากถ้าฉากก็ ด้านคูณด้านเฉยๆเลยอันนี้มันฐานคูณสูงเนาะ นั่นแหละเอาเป็นว่าฐานกับสูงต้องตั้งฉากกันหาให้เจอแล้วกันนะไม่ยากหรอก แล้วก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คืออะไรครับ มันมีเส้นทะแยงมุมต้องดูให้ดีสุดๆนะต้องสุดๆตรงนี้จริงๆนะสุดๆเลยแล้วความลับของมันก็คือมันตั้งฉากตรงนี้แล้วก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันด้วยนะ โอเคเบสิกอันนี้ก็ทำละแบบฝึกหัดละ ไม่ยากโอเคไหมโอเคนะเส้นทะแยงมุมก็อยู่ข้างในนะครับตรงนี้ ตามกฎของเขาก็ต้องแบ่งครึ่งแล้วก็ฉากกันด้วยเนาะ อ่านี่เขาเอาทั้งหมดก็เอาสามคูณสิบสองแต่ได้ก็ต้องตัดนะเลขจะได้สบายใจชม โอเคตรงนี้ผ่านเลยไหมผ่านเลยผมไม่ได้รัว ยากไหมเลข ไม่ยากนะสูตร กี่สูตรแล้วเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะ อย่างเยอะ โอเคนะเอาละวันนี้พอใจเพราะว่าอยากให้กลับไปท่องสูตรมากกว่า เพราะว่าสูตรเนี่ยมันต้องรู้เยอะๆนะ ก็เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวมาลุยกันต่อเนาะเออข้างหน้าเดี๋ยวมาลุยก็จะมีสูตรรูปต่างๆด้วยนะเดี๋ยวค่อยๆไปค่อยๆจำสูตร โอเควันนี้ได้สี่สูตรเดี๋ยวไปลืมละไปนั่งท่องด้วย <laughs> โอ้วันนี้ปรบมือให้ตัวเองพอใจ นะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูด้วยเดี๋ยวข้างหน้าเจอกันสวัสดีครับ